แต่บทบาทของอาเซียนเกี่ยวกับเรื่องเมียนมาก็คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าทั้งจีนและสหรัฐรวมถึงคณะมนตรีด้านความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็ย้ำว่าอาเซียนมีบทบาทที่สำคัญมากแต่ในช่วงเวลานี้อาเซียนเองก็ดูเหมือนจะกำลังเผชิญความไม่ลงรอยกันภายในโดยเฉพาะเรื่องของการแต่งตั้งทูตพิเศษกำลังสะท้อนปัญหาอะไรเกี่ยวกับอาเซียนช่วงนี้เราเชิญคุณกวีจงกิจถาวรสื่อมวลชนอาวุโสและผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาเซียนมาประเมินสถานการณ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณกวีคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกวีขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการคุณกวีครับเพียงไม่กี่วันก่อนที่รัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนจะมีการประชุมกันนะครับ มินอองไลน์ผู้นำสูงสุดทางทหารของเมียนมาก็แต่งตั้งตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เหมือนกับกำลังจะบอกชาวโลกว่าตั้งใจจะอยู่ในอำนาจอีกนานเลยนะครับแล้วก็บอกว่าการเลือกตั้งนั้นคงจะไม่มีเร็วๆนี้อย่างแน่นอนอีกสองปีถึงจะมีคุณกวีคิดว่ามินอองไลน์กำลังส่งสัญญาณอะไรให้กับอาเซียนครับ
เอาสิ่งแรกที่ มินอองไลน์ต้องการส่งสัญญาให้กับอาเซียนก็คือว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะต้องมีการยอมรับรัฐบาลชั่วคราว ซึ่งเขาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับอันนี้คือสิ่งที่
လုပ်ဖို့ အတွက်ကြည့် လုပ်ငန်းရ အားလုံးဟာ
มีการพูดจากันในวันนี้นะครับเพราะว่า
နှစ်ထောင့် နှစ်ဆယ့်သုံးခု နှစ်ဩဂုတ်လ အတွင်း
ทางด้านประธาน
ပြီးစီးရမယ်
ของ
ဆိုတာပါပဲ။
อาเซียนเนี่ยนะครับ คือบรูไนนี่นะครับ
ဒီ လုပ်ငန်းစဉ် တွေ
มีท่าทีแสดงความไม่พอใจต่อท่าที
ကျွန်တော် တို့ဟာ လွတ်လပ်တရားမျှတတဲ့
ของรัฐบาลชั่วคราวนะครับของมินอองไลน์นะครับ
ပါတီစုံဒီ မိုကရေ စီအထွေထွေ ရွေးကောက်ပွဲကျင်းပ နိုင်ဖို့
ที่
အခြေအနေတွေ ဖန်တီးပေးရပါမယ်။
ไม่ ยอมรับนะครับ
ကြိုတင်ပြင်ဆင် မှုတွေ
การเป็นประธานของ
ဆောင်ရွက်ကြ ရပါမယ်။
Special Envoy นะครับของ
ပါတီစုံဒီမိုကရေ စီအထွေထွေ ရွေးကောက်ပွဲ ကို
บรูไนครับ
မဖြစ်မနေ
คือรัฐมนตรีต่างประเทศ
လုပ် မယ်ဆိုတာ ကတိပြုပါတယ်။
ยูซุฟ นะครับ
Online received
อันนี้ก็เป็นประเด็นสำ
Minister of Foreign Affairs of Brunei Darussalam,
คัญครับ คุณเทพชัย
Dato Erywan Pehin Yusof and
ครับ
หมายความว่าทาง เมียนมาไม่ยอมรับการตัดสินใจของอาเซียนในการแต่งตั้ง
Dato Y Justice
ทูตพิเศษ ที่จะเข้าไปดูแลเรื่องเมียนมาเนี่ยนะคะ
Of
อันนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนครับคุณณัฐา เพราะว่าการตัดสินใจของอาเซียนเนี่ยจะต้องมีฉันทามตินะครับ ทางรัฐบาลชั่วคราวเมียนมาบอกว่าเราไม่ทราบถึงการตัดสินใจของอาเซียนที่จะให้รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยมาเป็น Special Envoy นะครับในกรณีนี้ เพราะว่าการตัดสินใจ ในอาเซียนเนี่ยมีขึ้นในช่วงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับ หลังจากที่มีการเจรจาพูดคุยกับทางสหรัฐนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่า Sideline Meeting ซึ่งพม่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันเป็นการปรึกษากันระหว่าง เก้า ประเทศนะครับ ในในช่วงนั้นเนี่ยมีการประชุมว่าใครจะมาเป็น Special Envoy เท่าที่ทุกคนทราบก็มีตัวแทนนะครับของประเทศไทยคือท่านทูตวีรศักดิ์ แล้วก็ตัวแทนอินโดนีเซียฮาซาน ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศเรตโนเนี่ยเป็นผู้ สนับสนุนอย่างรุนแรงเลยก็ว่าได้นะครับส่วนมาเลเซียก็สนับสนุนอดีตนะครับทูตพิเศษประจำ ทูตพิเศษของมาเลเซียนะครับเรื่องเกี่ยวกับเมียนมานะครับในราซารีอิสมาเอลนะครับนอกนั้นก็เป็นชื่อต่างๆแต่ไม่ค่อยคนไม่ค่อยให้ความสนใจชื่อเหล่านั้นนะครับยกเว้นสามคนนี้นะครับก็มีการพูดคุยกันแต่ตกลงกันไม่ได้นะครับและที่ผมทราบมาว่านะครับนี่ต้อง เป็นเรื่องที่ภายในก็คือว่าทางประเทศไทยตัดสินใจว่า งั้นให้คุณวีรศักดิ์เนี่ยถอนตัวออกมานะครับพอถอนตัวออกมานะครับก็มีการเสนอว่าอย่างนั้นเนี่ยให้คุณเอราวัณเนี่ยในฐานะที่เป็นประธานเนี่ยเป็น Special Envoy ไปเลยแล้วก็ให้คนอื่นเข้ามาแทนเพื่อที่จะ ลด ความเสียดทานนะครับลดความขัดแย้ง ระหว่าง อินโดนีเซียนะครับตัวแทนอินโดนีเซียกับตัวแทนไทยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเรดโน ก็เลยอยู่ในฐานะที่เข้าไม่ อยู่ในฐานะที่ไม่มีทางเลือกก็ยอมนะครับว่า
ครับ
จะทำตามที่ประธานอาเซียนเสนอก็คือให้เอราวัณตัวเขาเองเนี่ยเป็น Special Envoy นี่คือ สถานภาพ ตอนก่อนที่จะมีการประชุมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
คุณกวีคิดว่าทำไมอาเซียนจึงไม่สามารถจะมีข้อตกลงร่วมกันได้ในการแต่งตั้งคนที่จะเป็นทูตพิเศษหรือเป็น Special Envoy เพราะก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่าจะจะมีแนวทางว่าจะมีความเห็นร่วมกันแล้วเพื่อจะแต่งตั้งคนใดคนหนึ่งนะครับที่เป็นตัวแทนอาเซียนใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเช่นกันนะครับรู้สึกว่าผมใช้คำนี้บ่อยมากเพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยต้องการสนับสนุน ฮาซานนะครับบิรายูดานะครับแต่ประเทศไทยนี่ไม่ได้พูดอะไรนะครับคนที่พูดมากที่สุดนอกจากอินโดนีเซียแล้วคือเมียนมาเมียนมาออกข่าวอยู่เสมอนะครับตอนต้นๆเคย
อืม
คุณเทพชัยคงสังเกตเห็นนะว่าข่าวนี้ออกมาจากสิงคโปร์ว่าทางด้านรัฐบาลเมียนมาเนี่ยต้องการทูตพิเศษที่เป็นคนไทยนะครับเพราะว่า
อืม
มีความใกล้ชิดกันเข้าใจปัญหามากกว่านะครับแล้วก็พอช่วงสองวันที่ผ่านมาก่อนจะมีการประชุมนายมินออนไลน์ก็ออกมาว่าเขาเนี่ยตัดสินใจต้องการ
ကို တွက်ကြည့်ရင် လုပ်ငန်းရအားလုံး ဟာ နှစ်ထောင့်နှစ် ဆယ့်လေး ခုနှစ် ဩဂုတ်လတွင် ပြီးစီး ရမယ် ဆိုတာ ဒီလုပ်ငန်းစဉ်တွေကျွန်တော် တို့မှာ
ท่านวีรศักดิ์ทั้งทั้งที่รู้ว่าท่านวีรศักดิ์เนี่ยถอนตัวออกมาแล้วนะครับเป็นการเล่นเกมการเมืองการทูตของอาเซียนเองนะครับถ้าจะตอบปัญหาว่าทำไมอาเซียนตกลงกันไม่ได้มันตกลงกันไม่ได้เพราะว่าอาเซียนเนี่ยไม่มีฉันทามติแล้วก็บรูไนนะครับดีอย่างหนึ่งคือ
Minister of Foreign Affairs of Brunei Darussalam,
ไม่ตัดสินใจจนกว่าจะมีฉันทา
Datuk Erywan bin Yusof,
มติเพราะว่าถ้า
อืม
ASEAN Secretary General
ตัดสินใจเองนะครับ โดยใช้
Datuk Rai, at the ASEAN Chairman's office on Friday.
อำนาจ ของประธานนะครับ มันจะทำให้เรื่องภายในภาคหน้า
During the meeting, they exchanged views
ที่ป ระธานจะต้องตัดสินใจเองมี
on results from the Summit of ASEAN Leaders
มากขึ้นนะครับแล้วผมคิดว่า
held on
บรูไนนี่ฉลาดพอนะครับบอกว่าไม่มีฉันทามติฉันก็รอ
Summit of ASEAN Minister availability
จนกระทั่งมีฉันทามติฉะนั้นเวลามีฉันทามติก็
COVID nineteen.
ต้อง
Myanmar Brunei
เอาการตัดสินใจของเมียนมาเข้ามาด้วยเพราะว่าเมียนมาเนี่ยเป็นสมาชิกของอาเซียนนะครับนี่เป็นข้อถกเถียงที่มีการติเตือนอาเซียนว่าประเทศใดประเทศหนึ่งถ้าไม่เห็นดีด้วยเนี่ยก็สามารถทำลาย
อืม
อาเซียนโดยไม่มีฉันทามติอันนั้นถูกต้องครับแต่อาเซียนเนี่ยจำเป็นจะทำอะไรนะครับเหมือนกับ มาตรการฉันทามติห้าข้อเนี่ยก็ใช้เวลา พูดคุยกันจนกระทั่งมีมาออกมีมติออกมาเป็นฉันทามติครับ
เพราะสถานการณ์ออกมาเป็นแบบนี้แล้วหมายความว่าเรื่องของการพูดคุยกับเมียนมาเพื่อหาทางออกในอนาคตกำลังยิ่งเข้าสู่สถานการณ์ตีบตันไหมคะเพราะว่าถ้าเมียนมาไม่ยอมรับทูตพิเศษที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศบรูไนจะยิ่งทำให้คุยยากไหมคะคุณกวีคะ
อ๋อแน่นอนที่สุดครับถ้าเมียนมาไม่ยอมรับเนี่ยผมว่ามีปัญหาแน่นอนแต่ผมคิดว่าเมียนมาจะไม่ทำแบบนั้นมันเป็นการวางยุทธศาสตร์ในการเจรจากับอาเซียนในเมื่ออาเซียนยังไม่มี consensus เนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้แต่เมียนมารู้ดีว่าถ้าไม่มี consensus ไม่มีทูตเข้ามาแล้วเนี่ยการช่วยเหลือที่จะตามมาในด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง เกี่ยวกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับรวมทั้งการที่จะเข้ามา ช่วยเหลือในการเจรจาด้านอื่นๆเนี่ยจะไม่มีทางเกิดขึ้นและนี่จะทำให้รัฐบาลเองรัฐบาลชั่วคราวเนี่ยถูกโจมตีมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ยิ่งทำให้ ความชอบธรรมนะครับของ เอ็น ยู จี นะครับ National Unity Government เนี่ยเพิ่มขึ้นและตอนนี้นะครับยิ่ง การประชุมองค์การสหประชาชาติเนี่ยใกล้เข้ามาประเด็นเรื่อง credential ของรัฐบาลเมียนมาเนี่ย ยิ่งมี ปัญหามากขึ้นนะครับจึงไม่แปลกใจเลยที่มินออนไลน์บอกว่าฉันจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวมาฉันเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ฉันยังยึดถือรัฐรัฐธรรมนูญของปี สองพันแปด ครับ
ด้านหนึ่งทางเมียนมาก็ตั้งแง่เรื่องของการตั้งทูตพิเศษของอาเซียนใช่ไหมครับแต่อีกด้านหนึ่งมินอ่องไลน์ก็บอกว่าพร้อมที่จะร่วมมือกับอาเซียนในการที่จะหาทางออก อย่างสันติให้กับสถานการณ์ในเมียนมานี่คุณกวีคิดว่ามันมีความหมายยังไงครับ
อ๋อมีความหมายชัดเจนว่า ต้องเอาความคิดเห็นของเมียนมาบวกเข้าไปด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าจะมีการต่อรองกันนะครับในช่วงนี้เพราะว่า joint statement เนี่ย joint communique มาเนี่ยยังไม่ออกมาตามจริงแล้วมันจะควรออกมาตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้นะครับยังตกลงกันไม่ได้แล้วผมเชื่อว่าทางแชร์แมนเนี่ยบรูไนเนี่ยจะมีท่าทีที่จะไม่ยอมพม่าเช่นกันแล้วผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพม่าจะต้องยอมรับฉันทามติของคนส่วนใหญ่ก็คือว่า คนที่เป็น Special Envoy นะครับจะเป็น คุณเอราวัณและอาจจะมีที่ปรึกษาผู้ช่วยอีกสี่คนนะครับที่มีสี่คนก็เพราะว่าจะต้องเอากัมพูชาซึ่งเป็นประธาน คนต่อไปเข้ามาทราบเรื่องเพราะว่าจะได้มีนโยบาย ต่อเนื่องนะครับอีกสามคนนะครับอาจจะเป็นท่านวีรศักดิ์ท่านฮาซานแล้วก็คุณลาซารีอิสมาเอลนะครับคือช่วยช่วยกันเป็นทีมซึ่งเขาเรียกว่า Friend of ASEAN Friend of ASEAN Chair ซึ่งเป็นข้อเสนอของไทยของท่านดอนตั้งแต่มีการประชุมในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับที่กรุงจาการ์ตาประเทศไทยเสนอบอกว่า ก็จะจัดแต่งตั้งเนี่ยควรจะมีหลายๆคนเพราะว่ามันมีหลายบทบาทนะครับทางด้านการเมืองทางด้านการช่วยเหลือ ทางด้านมนุษยธรรมการเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจครับ
ค่ะคุณกวีคะวิกฤตเมียนมาดูเหมือนจะกำลังเป็นวิกฤตสำหรับอาเซียนที่ใหญ่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะทางอาเซียนเองควรที่จะตั้งหลักพยายามดึงหลายๆฝ่ายเข้ามาคุยร่วมกันอย่างไรบทบาทของสำนักเลขาธิการอาเซียนบทบาทของประธานอาเซียนควรจะทำอะไรคะ
น่าเสียดายนะครับเพราะพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยทำให้ผมคิดถึงดรสุรินทร์พิศสุวรรณนะครับในสมัยก่อนว่าท่านเนี่ยมีบทบาทมากแล้วก็สามารถ ดึง สถาบันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักเลขาธิการอาเซียนเนี่ยให้สูงขึ้นและมีบทบาทมากขึ้นนะครับโดยใช้ความสามารถส่วนตัวแต่ในขณะนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าเลขาธิการคนปัจจุบันเนี่ยดาโตลิมจอกฮอยเนี่ยไม่สามารถทำอะไรออกหน้าออกตาเกินรัฐบาลบรูไนนะครับที่สาลีเบกวันนี่คือไดเลม่าและจึงทำให้บทบาทของเลขาธิการเนี่ยด้อยลงไปหน่อยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถือว่ายังเป็นทีมเดียวกันแต่เป็นทีมที่มีรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยเข้ามาครอบงำนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับต้องเข้าใจว่าประธานของปีนี้ของอาเซียนนะครับไม่ใช่เป็นประธานธรรมดาเป็นประธานที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นสุลต่านฉะนั้นการพูดจาอะไรการทำอะไรจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบถ้ามีคำพูดใดออกมานะครับแล้วมีข่าวลีกออกมาโดยไม่ได้รับ การยินยอมจากท่านสุลต่านนะครับ หัวขาดเป็นร้อยร้อยคนแน่นอนฉะนั้น จะเห็นว่าระมัดระวังว่าและนี่คือข้อย่อยของการเป็นประธานบรูไนว่าข่าวข่าวที่ออกมาข่าวคืบหน้าเป็นไปได้อย่างไรออกมาจากอินโดนีเซียกรุงจาการ์ตามากกว่าคุณเบนดาเสรีเบกวันทั้งทั้งที่บรูไนเป็นอาเซียนแชร์ฉะนั้นเนี่ยบรูไนเองก็ยอมรับนะครับว่าจะต้องมีการสื่อสารที่ดีมีข้อมูลออกมาแต่ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ ละเอียดอ่อนมากแล้วก็บรูไนเนี่ยไม่อยากจะทำผิดกติกาเลยทำตามระเบียบอาเซียนเดียเชียยังไม่มี ผิดพลาดเลยฉะนั้นจะไม่มีใครโทษ
อืม
บรูไนเลยนะครับอย่างเห็นไหมครับ อินโดนีเซียเนี่ยบังคับบรูไนไม่ได้ว่าจะเอาฮาซาน บรูไนบอกไม่เลือก ไทยเองนะครับไม่พูดอะไรเพราะเข้าใจบรูไนตามจริงแล้วเนี่ยไทยเนี่ยช่วยเหลือบรูไนอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือมนุษยธรรมซึ่งตอนนี้องค์การสหประชาชาติของไทยเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือมากแล้วก็คนไทยเนี่ยเป็นคน
อืม
initiate ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมผ่านอาห้า Center ทั้งหลายทั้งปวงนะครับเพราะเรารอไม่ได้เพราะว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเมียนมานะครับโรคระบาดนี่ประเทศไทยโดนเต็มๆครับ
คุณกวีครับคุณกวีพูดถึงอินโดนีเซียเนี่ยความจริงถ้ามองย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยอินโดนีเซียก็มีบทบาทคล้ายๆกับเป็นพี่เบิ้มของอาเซียนมาพอสมควรอยู่ระยะหนึ่งใช่ไหมครับแต่ทำไมเที่ยวนี้ในเรื่องของเมียนมาเนี่ยบทบาทของอินโดนีเซียที่จะโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยถึงไม่ได้เป็นที่ยอมรับ
อ่าน่าน่าสนใจครับอันนี้พูดนี่เนี่ยอาจอาจจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นแน่ๆนะครับประเด็นหนึ่งก็คือท่าทีบทบาทของเรตโนเอง เรตโนเนี่ยเป็นน้องใหม่และเป็นน้องสุภาพสตรีด้วยฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าพูดแล้วแล้วก็ ทุกครั้งที่มีการประชุมเนี่ยเรตโนจะมีทัศนคติที่แข็งกร้าวออกมาผิดปกติ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับจะวิจารณ์บทบาทเธอมากกว่านี้ไม่ได้แล้วผมคิดว่า เรตโนเนี่ยต้องการแสดงออกถึงขีดความสามารถของเขานะครับให้กับอินโดนีเซียประเด็นที่สองเนี่ยนะครับต้องเข้าใจนะครับว่าอินโดนีเซียเนี่ยเวลาพูดจาในเวทีการเมืองระหว่างประเทศนะครับไม่ใช่ใหญ่เป็นประเทศใหญ่ที่สี่ในโลกนะครับเขาจะบอกว่าเราเป็นประเทศใหญ่ที่สามประเทศประชาธิปไตยใหญ่ที่สามของโลก มันดูแล้วมันขลังดีฉะนั้นอินโดนีเซีย
อืม
ที่คุณเทพชัยบอกเป็นพี่เบิ้มไม่ถูกนะต้องเป็นพี่เบิ้มของประชาธิปไตยในอาเซียนถึงจะเต็มรูปแบบแล้วภาคภูมิใจมากฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยผมทายไว้เลยว่าในปี
อืม
สองพันยี่สิบสาม อินโดนีเซียเนี่ยจะมีข้อเสนอที่จะปรับอาเซียน ให้มี มาตรฐานมาตรการที่ตัดสินใจเร็วขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงประเมินนะครับอาเซียน charter ใหม่นะครับเพราะอาเซียนเนี่ยผ่านมาสองครั้งไม่มีการประเมินนะครับแล้วก็ไม่มีการ amend หรือรีวิวอาเซียนซึ่งจะต้องทำทุกๆห้าปีครับคุณเทพชัย
อืม ซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีไหมคุณกวีที่จะทบทวนบทบาทอาเซียนแล้วก็ปรับปรุงกลไกทั้งหลายของอาเซียนที่ถูกมองว่าเฉยชาไม่ตอบสนองกับความเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ย
ดีครับแล้วก็การที่จะประเมินหรือเปลี่ยนอาเซียนเนี่ยเป็นเรื่องยากมากเพราะว่าสมาชิกบางคนไม่ต้องการ ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อสิงคโปร์นี่นะครับเอ่อเป็นประเทศหลักที่บอกว่ายังไม่จำเป็นนะครับมีอีกหลายประเทศผมคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่อาเซียนเนี่ยจะต้องปรับมีการตัดสินใจที่ เร็วขึ้นแต่จะต้องมีความรอบคอบนะครับเพราะว่าจะตัดสินใจเร็วออกมาด่าด่าด่าคนเนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับแบบที่อินโดนีเซียมาลองคิดดูนะครับว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยออกมาต่อว่าหรือมีท่าทีแบบอินโดนีเซียมาเลเซียหรือสิงคโปร์เนี่ยตอนนี้เนี่ย ความสัมพันธ์ไทยกับเมียนมาจะเป็นอย่างไรประชาชนนะครับจากเมียนมาจะทะลักเข้ามาได้อย่างไรตอนนี้รัฐบาลเมียนมานี่นะครับ
อืม
လူတိုင်း အားလုံးဟာ
พยายาม กักผู้คนไม่ให้ข้ามมาฝั่งไทยนะครับ
နှစ် ဩဂုတ်လ တွင်
คุณกวีกำลังบอกว่าท่าทีอินโดนีเซียที่อาจจะดูดุดันแข็งกร้าวเนี่ยมีส่วนในการทำให้
Yang kondusif bagi
กองทัพเมียนมาเนี่ยก็มีท่าทีที่แข็งกร้าวตอบกลับมาเหมือนกันใช่ไหม
segera diciptakan
อ๋อแน่นอนเพราะว่าท่าทีของ
termasuk melepaskan
อินโดนีเซียนะครับเป็นท่าทีที่มีพลังมากเพราะว่าเ
politik.
ป็นพี่เบิ้มของอาเซียนแล้วก็เป็นประเทศที่
Komunikasi dan dialog kontinental antara sesama pemangku kepentingan di Myanmar
สามารถที่เรียกว่าเอ่อ มีบารมีพอสมควรแล้วก็จกวีนะครับ
tentunya selalu menjadi
มีความต้องการที่จะแสดงออกว่าเขาเนี่ยเป็นประเทศผู้นำในอาเซียนนะครับที่จะนำอาเซียนไปสู่เส้นทางของการเป็นประชาธิปไตยฉะนั้นในต้นปี
pilihan terbaik. Namun, Indonesia.
สองพันยี่สิบสาม เป็นช่วงที่จะมีการเลือกตั้งผมเชื่อเลยว่าทางอินโดนีเซียจะต้องมีบทบาทในการวางแผนให้มีการจัดตั้งนะครับมีมีขบวนการต่างๆเพื่อที่จะให้มีการเลือกตั้งที่ยุติธรรมแล้วก็แฟร์มากที่สุดครับ
คุณกวีคะตอนนี้เองอาเซียนก็ดูเหมือนจะเป็นไพ่ทั้งจีนและสหรัฐก็พยายามที่จะบอกว่าถ้าจะแก้วิกฤตเมียนมาก็ต้องเดินหน้าตามวิถีอาเซียนแต่ขณะเดียวกันสหรัฐและจีนเองก็พยายามที่จะแข่งกันเพื่อเพิ่มอิทธิพลในภูมิภาคผ่านทั้งอาเซียนผ่านทั้งเมียนมาเนี่ยค่ะไทยเองควรจะต้องตั้งรับกับสถานการณ์แบบนี้อย่างไรคะ
คุณณัฐาถามเนี่ยมีสองประเด็นประเด็นไทยกับประเด็นอาเซียนนะครับส่วนประเด็นไทยเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมไม่เป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องอาศัยประเทศไทยเป็นสะพานทอดข้ามไปพม่าหรือว่าทอดข้ามไปอาเซียนสำหรับอาเซียนเนี่ยมีบทบาทเป็นพิเศษว่าจะต้องรักษาดุลยภาพระหว่างสหรัฐกับจีนเพราะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอาเซียนเนี่ยจะดีขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าหลังจากโรคโควิดแล้วเนี่ยความพึ่งพาทางด้านเศรษฐกิจนะครับทางด้านโซ่ตรวนของอุปทานเนี่ยก็ยังเข้มแข็งอยู่นะครับ regional value chain เนี่ยที่มีกับจีนไม่ได้ขาดหายไปเลยนะครับนี่คงอธิบายได้ว่าการส่งออกผลไม้ของไทยที่ประเทศจีนเนี่ยไม่มีทางอากาศไม่มีทางเรือเนี่ยยังมีจำนวนมากเพราะว่าส่งผ่านทางด้านทางด้านบกนะครับลองคิดดูถ้าเส้นทางของรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเสร็จทางลาวปลายปีนี้เนี่ยการไปมาหาสู่ระหว่างไทยที่ข้ามไปทางลาวเนี่ยไปจีนก็จะมีมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยก็ยังเป็นเสาหลักของอาเซียนอยู่นะครับที่จะเป็นสะพานพยายามดึงให้สองประเทศนี้เนี่ยมาหาโปรเจกต์ที่สามารถร่วมกันได้แทนที่จะมาใช้เวทีอาเซียนเพื่อมาต่อรองต่อเถียงกันนะครับเวทีหนึ่งที่ประเทศไทยกำลังจะเป็นตัวชี้ที่สำคัญก็คือลุ่มแม่น้ำแม่โขงนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยวันนี้เมื่อเช้านี้เนี่ยทางด้านสหรัฐเนี่ยก็ออกฤทธิ์เลยนะครับว่าเรามีแผนสี่แผนที่จะมาปรับปรุงช่วยเหลือลุ่มแม่น้ำโขงแล้วก็ ให้อาเซียน ฉะนั้นประเทศไทยนะครับจะเป็นตัวนำนะครับ เพราะว่าเรามีแผนงานที่เรียกว่า เอ ซี เอ็ม อี ซี นะครับอายาวดีเจ้าพระยาแม่โขง Cooperation Strategy นะครับ ซึ่งตอนนี้ได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับ ซึ่งประเทศไทยนะครับจำเป็นที่ต้องอัดเงิน แล้วก็เห็นว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยบอกว่าจะอัดเงินเข้าไป สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทยในการช่วยเหลือโปรเจกต์ในภูมิภาคนะครับ ซึ่งเราต้องลงทุนนะ ซึ่งผมเห็นด้วยนะครับ นี่เป็น ลุ่มแม่น้ำโขงต้องขอตอกย้ำเลยว่าจะเป็นสมรภูมิอันใหม่นะครับ ไม่ใช่ ทะเลจีนใต้แล้วนะครับ ที่ มหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนนะครับ แล้วกลุ่ม อี ยู รวมทั้งญี่ปุ่นเกาหลี จะเข้ามาเนี่ยมีบทบาท ฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้วางเกม เราจะต้องเป็นผู้จัดการเป็น กรรมการเป่านกหวีดว่าคนไหนทำฟาวล์คนไหนไม่ดีนะครับ คนไหนล้ำเส้น อันนี้จะเป็นบทบาทสำคัญมาก ฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยจะต้องชัดเจนในประเด็นนี้นะครับ
แต่สำหรับเรื่องของเมียนมาค่ะ ก็จะได้เห็นการเข้ามาสร้างบทบาทของทั้งจีนและสหรัฐ โดยอ้างว่าก็ต้องใช้อาเซียนเป็นธงนำในการแก้วิกฤตเรื่องเมียนมา ตรงนี้อาเซียนเองควรที่จะต้องวางตัวอย่างไรคะคุณกวีคะ
อ๋อผมผมว่าตอนนี้อาเซียนเนี่ย ลึกๆแล้วเนี่ยอาเซียนดีใจดีใจเพราะอะไรสองสาเหตุ คือมีการยอมรับบทบาทของอาเซียนในฐานะเป็น regional player จำได้ไหมครับว่า ห้าสิบสี่ ปีก่อนเนี่ยทุกคนเห็นว่าอาเซียนเนี่ยกระจอกไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง ไม่สามารถเป็นตัวเล่นในการเมืองภูมิภาคหรือในต่างประเทศได้ ตอนนี้เป็นการยอมรับแล้วนะครับ นั่นประเด็นแรก ประเด็นที่สองเนี่ยการที่จีนกับ สหรัฐเนี่ยยอมรับอาเซียนเห็นไหมครับ ทั้งบลิงเกินทั้งหวังยี่เนี่ยไม่มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เลย คนที่วิพากษ์วิจารณ์อาเซียนมากที่สุด คือคนพม่า คนไทยด้วยกัน แล้วก็คนในอาเซียนคนในอินโดนีเซีย แต่สหรัฐเนี่ยเข้าใจดีว่า ถ้านำหน้าออกไปเนี่ย มันจะทำให้สถานการณ์ในภูมิภาคยุ่งยาก ตอนนี้อาศัยอาเซียน หลังจากนี้ต่อไปหลังจากวันที่เจ็ดนะครับ มีอะไรชัดเจนขึ้นมา คือหนึ่งมี Special ASEAN Envoy มีแผนการช่วยเหลือ ของ Humanitarian มีทีมของอาเซียน Advisor ตอนนี้จะไป ได้นะครับ อาจจะต้องใช้เวลา แล้วตอนนี้นะครับ Dialogue Partner เนี่ยจะเข้ามาช่วย ทั้งจีนทั้งสหรัฐออสเตรเลียช่วยแล้ว ห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ฉะนั้นประเทศต่างๆจะช่วยเข้ามาเสริม จะไม่ล้ำหน้าอาเซียนเด็ดขาด ถ้าล้ำหน้าเนี่ยอาเซียนแย่เลยอาเซียน centrality จะพัง รวมทั้งเนี่ย การที่อาเซียนจะจะเป็นศูนย์รวมเนี่ยก็จะทำไม่ได้ ฉะนั้นอาเซียนเนี่ยช้าแต่ชัวร์แล้วก็หวังผลที่ยั่งยืนในโอกาสหน้า ฉะนั้น ก็เป็นที่น่าเห็นใจเพราะว่าเหตุการณ์ในพม่าตอนนี้เนี่ยยังมีการเข่นฆ่ากันอยู่ แล้วก็โซเชียลมีเดียมีการโจมตี สร้างความเกลียดชังต่อองค์การอาเซียนซึ่งผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ไม่ถูกต้องเลยอาเซียนเนี่ยต้องการช่วยเหลือแต่การช่วยเหลือเนี่ยมันจะต้องเข้าหาทุกๆภาคส่วนทุกๆประชาหุ้นส่วนนะครับมิฉะนั้นแล้วส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ร่วมมือเนี่ยนี่คือสิ่งที่ลำบากใจมากๆแล้วก็บรูไนไม่อยากเสี่ยงอะไรเลยนะครับมีประชาชนหกล้านคนจะต้องมารับผิดชอบ community ที่มีถึงหกล้านห้า หกร้อยห้าสิบหกล้านคนนี่เป็นเรื่องลำบากครับคุณเทพชัยกับณัฐฐาครับ
คุณคุณกวีครับถ้าเราดูในประเด็นเรื่องของการแข่งขันในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกานะครับก็ชัดเจนว่าในช่วงตั้งแต่โจไบเดนขึ้นมาเป็นผู้นำอเมริกาเนี่ยก็มีนโยบายในการที่จะระดมสัมภกำลังจากพันธมิตรทั้งหลายในการที่จะทำในสิ่งที่จีนมองว่าเป็นความพยายามในการจะปิดกั้นจีนนะครับแต่ว่าผู้นำของอเมริกาก็พยายามยืนยันมาตลอดว่าจะไม่บีบบังคับให้ประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศในภูมิภาคนี้เลือกข้างระหว่างจีนกับสหรัฐ คุณกวีอาเซียนเองจริงๆมีความรู้สึกไหมครับว่าถูกกำลังถูกอเมริกาในกดดันให้เลือกข้าง
อ๋อแน่นอนที่สุดนะครับแรงกดดันนี้มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับและนี่เป็นจุดยืนของสหรัฐเราบอกว่า ตอนนี้การเมืองแบ่งเป็นสองขั้วขั้วหนึ่งเนี่ย เป็นขั้วของโลกเสรีนะ ครับประชาธิปไตยอีกโลกหนึ่งเป็นโลกที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ภายใต้การนำของจีนนะครับเราจะต้องรู้นะครับ
It's more easily transmittable and especially dangerous to young people.
ว่าเราเป็นโลกที่ให้ความ ยุติธรรมแ ก่ทุกเรื่องนะครับ
He says it's the greatest threat to our fight
มีนิติธรรมนะครับเป็นสังคมเปิดนะครับคุณต้องต้องดูว่าใครเป็นมิตรของคุณนะครับเราไม่บังคับให้คุณเลือกข้างนะครับแต่คุณรู้ว่าใครเป็นเพื่อนคุณนี่คือประเด็นของ
The good news is the science is clear. The best way to protect yourself against the virus is
สหรัฐนะ ครับ สำหรับจีนเนี่ยจีนก็จะเน้นว่าเราไม่พูดอะไรไม่มีข้อแม้เราช่วยเหลืออย่างเดียวคุณต้องการอะไรเราก็ช่วยฉะนั้นเนี่ยอาเซียนเองเนี่ยรู้ดีว่า ใครเป็นเพื่อนใครเป็นศัตรูประเด็นนี้เนี่ยไม่ต้องสั่งสอนอาเซียนเพราะว่าอาเซียนเนี่ยสิบประเทศใกล้ชิดกับจีนเป็นเวลาหลายพันปี ต้องต่อสู้กับจีนมาทั้งยามทุกข์และยามสุขนะครับในสมัย ภัยคอมมิวนิสต์ทุกๆประเทศก็มีปัญหาแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ร่วมกันได้นะครับฉะนั้นประเด็นนี้ผมบอกก่อนเลยว่าอาเซียนรู้ดีว่าจะต้องทำตัวอย่างไรผมเนี่ยไม่ห่วงเรื่องอาเซียนในการที่จะ จัดการนะครับพัวพันความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีนนะครับเพราะว่าอาเซียนพยายามสร้างดุลยภาพอยู่เสมอนะครับอาจจะมีบางประเทศนะครับที่ มีท่าทีที่แข็งกร้าวสนิทสนมกับมหาอำนาจใดอำนาจหนึ่งแต่ท้ายที่สุดแล้วเวลาจะต้องตัดสินใจเนี่ยจะต้องตัดสินใจรวมตัวกันในฐานะอาเซียนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสหรัฐแล้วก็กับจีนครับ
แต่อาเซียนก็จะต้องผ่านวิกฤตสำหรับเรื่องของเมียนมาไปให้ได้นะคะ โดยเฉพาะกับการรับมือกับทางกองทัพเมียนมานะคะ
โอ้แน่นอนแน่นอนแล้วก็ผมคิดว่าอาอาเซียนเนี่ยจะต้องเดียวกับ เมียนมาได้เพราะว่าเมียนมาเนี่ยต้องการอาเซียนมากนะครับไม่มีอาเซียน ก็ไม่มีที่ไปมีแต่รัสเซียเนี่ยรออยู่อย่าง ไม่มีข้อแม้นะครับและนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการแล้วก็สหรัฐแล้วก็จีนเองก็ไม่ต้องการจีนนะสหรัฐต้องการให้อาเซียนเข้าไปมีบทบาทช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในภูมิภาคนี่เป็นความต้องการขององค์การสหประชาชาติด้วยมิฉะนั้นแล้วคณะกรรมาธิการ National Security Council เนี่ย จะไม่ออกมาสนับสนุนอาเซียนความเป็นแกนนำของอาเซียนอย่างเด็ดขาดนี่คือภาระสิ่งท้าทายของอาเซียนต่างหากที่จะต้องแสดงผลและผมคิดว่าภายใน สองถึงสาม ปีนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นรูปธรรมเนี่ยก็จะออกมาเห็นครับต้องใช้เวลาครับ